บรรยากาศอยู่หน้าวัดนะครับ หน้าวัดบ้านโพนก่อนะครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ คือ เพิ่นสิฉลองเดือนธันวานี่นะครับผม เชิญชวนพี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกคนทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเบิ่งไร่นะครับ ฉลองโบสถ์นะครับ คือวันที่ 25 28 นะครับ เดือนธันวา วัดป่าบ้านโพนก่อนะพี่น้องเนาะ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่นะครับ วัดป่าบ้านโพนก่อนะพี่น้องครับ อยู่ตำบลท่าก้อนนะครับเชิญชวนพี่น้องบางไปสุโขสุคนที่รักแพงนะครับ เพิ่นสิฉลอง โบสถ์นะครับ โบสถ์ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้นะครับผมเนี่ยตาม ป้ายเลยครับ 2568 นะครับ 25 ถึง 28 นะครับ ฉลองโบสถ์ผูกพัทธสีมาครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ วัดโพนก่อนะครับตำบลท่าก้อนอำเภออากาศอำนวยนะครับ จองเป็นเจ้าภาพนะครับลูกนิมิตนะครับเจ้าภาพละ 10,000 บาทและพันนะครับผม ตั้งแต่วัน นี้เป็นต้นไปนะครับถึงเดือนตุลานะครับ ตุลาคม 2568นะพี่น้องเนาะ วันที่ 25 เพิ่น เปิดงานนะครับฉลองโบสถ์บวชชีพราหมณ์นะครับ พิธีผูกพัทธสี พุทธภิเษกนะพี่น้องนะครับ วันที่ 26 นี่คือร่วมทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ บูชาผ้าไตรนะครับ ทอดผ้ากฐิน ปฏิบัติธรรมฟังธรรมเทศนานะครับ วันที่ 28 นี่ วันที่ 28 เป็นวัน พิธีผูกพัทธสีมานะครับ ตัดหวายลูกนิมิต พิธียกซ้อฟ้านะครับ นี่นะครับพี่น้อง วัดป่าบ้านโพนก่อนะครับ เดี๋ยวจะ พาพี่น้องไปสู่คู่สู่คน เข้าไปเบิ่งข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดครับ นี่ก็เป็นเพิ่นกำลังจัดเตรียมนะครับ พี่น้องเนาะ จัดเตรียมสถานที่นะครับ ที่จะฉลองโบสถ์นะครับ วัดป่าบ้านโพนก่อเนาะพี่น้องเนาะ ตำบลท่าก้อน อำเภออากาศอำนวยนี่เป็นโบสถ์ทรงล้านนานะครับ แกะสลักใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาชม พากันย่างเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งชมที่เป็นไม้ไผ่นะพี่น้องเนาะ เป็นไม้ไผ่นะครับ เพิ่นทำจากไม้ไผ่เบิดเลยพี่น้องนี่ครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดเตรียมนะ ตอนนี้เดือนตุลานะครับผม เพิ่นกำลังจัดเตรียมเป็นพวก เป็นไม้นะครับ เป็นตะแค ตะแคก็คือ ตะแคไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดทำ จัดเตรียมนะครับ เครื่องของสัมภาระนะครับ สิ่งต่างๆนะครับ อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับ ที่มาร่วมในงานผูกขัตสีมานะครับ ที่ตำบลท่าก้อนนะครับ นี่เป็น ไม้ไผ่ทั้งเบิดเลยครับบ่มีแนวไม้อันอื่นนะครับผม เพิ่นกำลังจัดเตรียมกันอยู่นะครับ เป็นพวก เป็น หวายนะครับ นี่เป็นหวายนะครับเพิ่นกำลังจัดเตรียม เฮ็ดกันอยู่นะครับนี่ครับผมเครื่องก็จัดเตรียมไว้ก็ ใกล้จะเรียบร้อยไปแล้วครับผม ส่วนมากจะลวดลายด้วย เป็นไม้ทั้งเบิดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็น หลักเสาไฟนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพาย่างพาชมให้พี่น้องป้องปายที่สุขูสุคนที่รักแพงได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เพิ่นกำลังจัดเตรียมกันอยู่นะพี่น้องเนาะนี่ครับ อันนี้เป็นหวายนะครับ หวายตรงนี้จัดเตรียมนะครับ ภายใน เดี๋ยวจะพาเบิ่งเข้าภายในนะครับ สักนิดหนึ่งนะภายในนะครับ แต่บ่ได้เข้าไปนะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งสำนีพอนะพี่น้องเนาะบรรยากาศนำภายในนะครับ เพิ่นจัดเตรียม เป็นพวกโคมไฟต่างๆนะครับ โบสถ์วัดอุโบสถ บ้านโพนก่อนะพี่น้องเนาะ ตำบลท่าก้อนนะครับนี่ครับ เป็นทรงล้านนานะครับ แกะสลักนะครับ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนี่นะครับผม ว่าจะเป็นจังใดจังใดนะครับผม เชิญชวนพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนที่รักฮักแพงนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ ตักบาตรนะครับ ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ไม้แกะสลักครับผมพี่น้อง นี่ครับ เป็นทรงล้านนาไม้แกะสลักนะครับ ว้า มันสุดยอดนะครับ สุดยอดฝีมือช่างอยู่เลยพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ถือว่าแกะได้ดีนะครับ ทำได้ดีอยู่เลยทีเดียวนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นพระปรางนอนนะครับ นี่ครับผม โอ้ แกะสลัก แกะสลักได้ถือว่าสวยนะครับ อันนี้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติแล้วก็มีหยังก็ประสูติตรัสรู้เห็นบ่ล่ะครับ นี่นะครับ ก็มีคนมาถวายนะครับ นี่ครับ เป็นบุคคลนะครับ เป็นบุคคลที่มาถวายนะครับ สลักชื่อนามสกุลใส่นะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศภายในโบสถ์นะครับ เพิ่นก็มีคำเว้าคำว่านะครับผม คือตัดหวายลูกนิมิตนี่ลูกเอกเสกประสาทนะครับผม งามโอภาสเฉลิมเสริมสันฐานนะครับ เป็นนิมิตตื่นตาสาธุการนะครับ ท่ามกลางงานบุญวิธีผูกสีมานะครับ ผมก็จำได้บ่ค่อยหลายนะครับผม เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้เป็นใหญ่ดังเลขานะครับ ก็ผมก็จำบ่ค่อยได้นะครับ ก็มาเว้ามาว่ากันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นคำกล่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ฐานนี่คือเป็นไม้นะครับ คือตอไม้ทั้งตอเลยครับ นี่ครับ ในบ่อนตั้งพระพุทธรูปนี่ครับ เป็นตอไม้เด้อพี่น้องเด้อ ตอไม้ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่คักอีหลีครับ ตอไม้ครับ เป็นไม้นะครับผม เป็นแกะสลักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในนะครับ ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องไปสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้เบิ่งได้แยงกันนะครับผม นี่แหละครับ ก็มีคนบริจาคนะครับ เป็นประตูหน้าต่างสลักรายชื่อนะครับ คณะนะครับ แต่ละ เป็นสีสลักไว้นะครับ นี่ครับ เป็นตอไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับเพิ่นเอามานะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วข้างในอันนี้เป็นรอบข้างนอกนะครับเป็นข้างนอกข้างในเป็นกา เป็นฐานนะครับ นี่ครับผม แกะสลักไม้นะครับ อันนี้เป็นพระปรางนอนครับข้างหลังพระประธานครับพี่น้อง นี่นะครับ ถือว่าเพิ่น ทำได้ดีนะครับ ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ เป็นสร้างศิลปะนะครับ นะครับผม บรรยากาศภายในโบสถ์นะครับ ทั้งเบิดมีเก้าลูกนะครับ ให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งครับเป็น ทายนะครับผม ใครสนจิตสนใจนะครับร่วมบุญร่วมศรัทธานะครับ ตัดหวายลูกนิมิตร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ ที่โบสถ์วัดบ้านโพนก่อนะครับ ตำบลท่าก้อนนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ มันภายในแต่ว่าตรงนี้เพิ่น สิเทด้วยปูนลงแหลกนะครับเป็นไม้วางก่อนนะครับแล้วก็เท นี่เป็นชาวบ้านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ที่มาเฮ็ดนะครับมาเฮ็ดมาสร้างนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในที่พี่น้องพวกไปสุภูสุคนได้เบิ่งได้แยงได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผม แกะสลักได้ ถือว่าโอเคนะครับ ด้วยความปราณีตนะครับ ตัดหวายลูกนิมิตนะพี่น้องเนาะ เชิญชวนเด้อพี่น้องมาไปสุขุสุคนมาร่วม ทำบุญกันนะครับ เดือนธันวานะครับผม ใกล้จะฮอดนี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าโบสถ์นะครับ ไม้นี่ บ่แม่นอันนั้นเฮ็ดเอาเด้ครับบ่แม่นอันนี้ครับผม เป็นไม้ครับ เป็นตะปุ่มตะปิ่มนะครับ นี่ครับผม อันนั้นก็เป็นศาลานะครับ ศาลานะครับ อันนี้เพิ่นมีต้นหมอกต้นไม้นะครับ เพิ่นหน้าโบสถ์เป็นอยู่หน้าโบสถ์นะพี่น้องเนาะ ประรำพิธีนะครับพี่น้องนะครับ นี่แหละครับ เป็นวัดป่านะครับผมพี่น้อง เป็นวัดป่าบ้านโพนก่อนะครับ วัดป่าบ้านโพนก่อนะครับ ตำบลท่าก้อนนะพี่น้องเนาะนี่ครับผมวัดป่านะครับ ร่มรื่นดีนะครับผม รวมเป็นเจ้าบุญเจ้า ศรัทธานะครับผมใน โบสถ์นะครับ เพิ่นสิฉลองในเดือนธันวานี่นะครับผม วันที่25ถึง28นะครับ นี่แหละครับผมให้พี่น้องป้องปายสุขุสุคนที่รักฮักแพงได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับว่านี่แหละครับผม เป็นโบสถ์ทรงล้านนานะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็จะได้อำลาพระจากพี่น้องไปสุขุสุคนที่รักฮักแพงนะครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับเบิ่งรับชม เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผม คลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสู่ขู่สุคนที่รักแพงครับสวัสดีครับ